กุมภากุมภาเล่นกุมภาเล่นเลือกตั้งเสร็จแล้วเล่น
กุมภานะ อ๋อ ครับ
ทำไมต้องเล่นหลังเลือกตั้งอะครับ
จะไม่ล้อมาไง
อ๋อ
นี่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 ปันปันออกปันออกเอามึงเล่นถ่ายวิดีโอเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับพี่
มึงเอาคลิปไปลงอะไรวะเนี่ย
ไม่มีครับ
เอ็ม เอ็มไทยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่ะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับขณะนี้เรากำลังสู่ภาคสนามการเมืองนะครับก็วันนี้ปันเหนาะนะครับได้ออกมาหาเสียงแพ้ที่แพ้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 
เอาแพ้แพ้มาหน่อยมาหน่อยหน่อย
ปันเหนาะนี่นะครับก็มาหาเสียงนะครับนี่คือลูกพรรคทั้งหลายนะครับที่จะมาลง
สวัสดีค่ะ
ก็นี่ก็คือที่โดนหลายคนหลายคนก็จะโดนอยู่ในหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับที่ที่ทำทำอาชีพไม่ได้
ถ้า ฉันก็อยู่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะรีบขุดรูอยู่เลยนะจะบอกให้
ปันเหนาะเริ่มมีอารมณ์แล้วครับ ก็วันนี้นะครับปันเหนาะก็
เนี่ย
ไม่เล่นไม่เล่นนะครับ ครับ สื่อนี้ ป๋าเหนาะให้มานะครับ สื่อนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูถ่ายต่อไปนะครับ สื่อนี้เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะเป็นของธรรมดาหรือเปล่า แต่ว่าในหนังสือรุ่นนี้ พอแจกปั๊บนะครับก็ขึ้น top สิบทันที รุ่น
พร้อมเลยอา
กูให้มึงรอขึ้นเครื่อง นะครับ นี่กูก็รอมาเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ออกแสดงว่าก็ยังศักดิ์สิทธิ์ไม่ไม่ไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าก็ก็รออยู่รุ่นกูรอขึ้นเครื่องนะครับ ก็ ขอบคุณครับเอกสารที่ประกอบการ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 ถ่ายทอดครั้งนี้นะครับก็ยังไง
ขำแล้วจนอันนี้เลยไม่ต้องไปดูแล้วเนาะ
ต้องเลยครับต้อง
ไม่ต้องไปดูแล้วอย่างเงี้ย
ร้อนเงินอยู่ช่วงนี้
ก็มันมาแล้วนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูจะหาก่อนนะครับ ป๋าเหนาะนะครับก็มี ภรรยา เอ้าพี่เต๋า เฮ้ย เต๋ามาหนี หนีแล้วครับเต๋ามาแล้ว เฮ้ย ไม่ลงเลย
ไปแล้ว
สวัสดีครับเต๋า
ไปแล้ว
มันไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยโอ้ย
พี่โน้ต พี่โน้ตจะเดี่ยวมาอีกเมื่อไหร่คะ
เฮ้ย พวกเราหนีเร็วเพื่อความปลอดภัย
พี่โน้ต
ไปตาแตก
พี่โน้ตจะเดี่ยวไมโครโฟนอีกเมื่อไหร่
พี่มดเดือน ขายบัตรหนึ่งหนึ่งธันวาครับ
หนึ่งธันวานี้ มีไม่มี
ผมไม่มีบัตรแจก ขอดูหน้าหน่อยดิบอก นี่นี่คุณต้องถ่ายผมด้วยผู้ชายคนนี้ครับ
ขอโทษครับขอโทษ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่มีบัตรแจก
มีบัตรเท่าไหร่บ้างคะ
ฮะ
แพงสุดเท่าไหร่
ห้าบาทเฉยๆดูจากสภาพน้องนะ
นักข่าวนะ
ร้อยสองร้อยร้องสองร้อยแล้วกัน
โอเค นี่บันทึกเทปไว้นะคะหนูจะไปซื้อบัตรราคาสองร้อย
ร้อยสองร้อยสองร้อยเสือมีเสือนั่งเสือ
อันนี้ก่อนเลยเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ได้ครับวันนี้ก็มีการแจกเลขเด็ดด้วยครับ
ทำไมทำไมเขาชอบให้เขียนตั๋วกันเนี่ย
ตกลงมึงจะถ่ายเป็นหนังสั้นเลยใช่ไหม ไม่อยู่เลยใช่ไหมเนี่ย
เมมมันเยอะครับ ผมไม่กล้าถ่ายเขาครับ ตาแตก
ใครอายุมากกันเนี่ย
อะไรนะครับ
ไอ้
อ๋อน้องเต๋าเต๋าเป็นน้องครับ
น้องใช่ไหมเออ
ครับครับ แต่น้องนี่ต่อยต่อยพี่ได้ครับ มันไม่กลัวแล้วมันไม่สนแล้วครับอายุเท่าไหร่ครับพี่ดูมันให้ผมด้วยนะครับมันย่องมาบอกผมด้วย วันนี้ที่เท่าไหร่เนี่ย
วันนี้
สิบเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดครับผม
สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ดแต่เช้า
background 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 เต็มที่เต็มที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ขึ้นเครื่องแหลไปไปนกแอร์กับเราป่ะ
ไปนกแอร์กับเรา
ไปเราผมเป็นนกแอร์เหมือนกันครับผมก็เป็นนกแอร์ครับผมขอโทษผมก็เป็นนกแอร์ครับ
โจ๊ะมึงไปเปลี่ยนเป็น
แต่เอเชียนี้ รู้สึกวันนี้ไฟสุดท้ายแล้วนะ
แอร์อีกยี่ห้อหนึ่งชื่ออะไรนะ
วันทูโก
วันทูโกวันทูโกก็ได้
ไปแล้วไปแล้วออกไปแล้ว
นั่งวันทูโกยังเสี่ยงน้อยกว่านั่งไป ใครกล้าเสิร์ฟเสิร์ฟแม่งช้ามึง ตาแตก
เดี๋ยวมา
น้องหอมด้วยค่ะ
ใจเย็น
ขอบคุณมาก
รู้สึกเราก็ดังเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าตัวเองธรรมดา
จะไปฝากลูกสาว
แกง
ค่ะ ขอบคุณมาก
อ่า
มาแล้วมาแล้วของจริง
มาแล้วมามาแล้วจริงครับใส่ใส่เสื้อยีนมาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยแกล้งตาย เวลาเต๋ามานะถ้าอยากปลอดภัยมึงแกล้งแกล้ง จบยังไง
เต่าพี่ไม่ใช่หมี
มาพี่ปีนปีนต้นไม้ดีกว่าไหม
เวลาเจอเต๋ามีสองวิธีคือปีนต้นไม้กับแกล้งตายนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอันนี้ผมขอบอกไว้
วิ่งหนีไม่ทันใช่ไหมครับ
พี่โน้ต
พี่พี่นุ ขอขอกระดาษปากกาไว้หน่อยดิอยากได้อยากได้
เอา เอ เอฟเอฟไหน
กระดาษปากกา
กลับไปแล้วดังกว่าโนดังกว่า
ไหนคนไหน วีอะไรครับนี่วีอะไร เดี๋ยวนี้มาตรฐานเขาต่ำอย่างนี้เลย เขาเขาไม่คัดเขาไม่คัดอะไรกันเลยครับ
จะไปไหนไหม
เวลาเซ็นในแบงค์
อยากได้อยากได้
ปากกาปากกา
พี่น้องขอผมด้วยนะครับ
อ่ะให้ต้นข้าว
ต้นข้าว โอ้โหเสียงโทรศัพท์
ขอโทษนะ
เฮ้ยมึงช่วยถ่ายต่อนะเสียงโทรศัพท์
ตามไหมครับตามไหมครับ
โอ้โห วัยรุ่นมากๆวัยรุ่นที่สุดในซอยแล้วเนี่ย โอ้โหดูท่ายืนโทรมีการไว้เท้า มีการอย่าอย่าอย่าเพิ่งขยับมีการระดับนี่นี่มีไว้
ดู
นี่คือในแบบรุ่นใหญ่จริงๆนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนี่คือ ก็รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกับป๋าหน่อที่เป็นในแบบก็มีคุณสมัครนะครับคุณสมัครรุ่นนั้นนะครับ
แก่สองปี
แก่กว่าสองปีนะครับ ดูแกเผื่อแกหมั่นไส้แกตบมาก็ต้องดูดูมือแกด้วย ทางด้านขวามือก็มีนี่ด้านหลังก็มีเต๋านะครับผมโอ้ชีวิต
อ้นมันตั้งใจถ่ายใคร
อ่าเราจะได้บินกันแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านผู้ร่วมรายการนะครับขอบคุณซอสง่วนเชียงผ้าอนามัยลอรีเอะนะครับร้านอาหารสีฟ้า เจจิวเวลรี่จิดาภาแล้วก็
ข้างหลัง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 
อยู่ตั้งนานไม่ถ่ายเพราะเครื่องจะออกถ่ายกันจังเลย
เข้าไปใกล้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  ใกล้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 
สวัสดีครับ
ถ่ายถ่ายรูปไป
ขอบคุณครับ
พี่
ของใครไม่รู้
ถ่ายถ่ายวีดีโอครับถ่ายวีดีโอ
ใครของใครของใคร
ขอตากล้องครับขอตากล้องครับ
เดี๋ยวขอเบอร์เขา
เขียนเขียนบนนี้ได้ปะ
เอาไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวถ่ายทอดให้หน่อย
ขอได้พี่ใส่
พี่บลูทูธให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราเราเราขึ้นเครื่องในคันคันกันใช่ไหมครับได้ครับได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ข้างหลัง
ข้างหลัง
เขาให้
อยากถ่ายรูปด้วยยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
เซ็นเสร็จให้
เกรงใจ
ให้พี่เดียว เบิกไบโอเทค
ได้ได้ครับเดี๋ยวให้เขาบลูทูธมาให้ครับ
ปัญหาตอนเดินเดินอยู่เนี่ยเต่าแม่งโผล่นี่คือแบบ
มันมีหลักฐาน หลักฐาน
หามากหามากเวลาพี่โดนต่อย
หลักฐานเราหาจริง
หาจริงพี่อันนี้
บนเครื่องพี่ให้รู้ว่า
อันนี้
ต้องมาทางไหน
masterpiece จริงๆครับอัน้นี้
โอ
พี่ชอบมาก
พี่ตัวจริงพี่หล่อมากเลย
เอามึงเพิ่งรู้เหรอเนี่ยเขารู้กันทั้งประเทศสาวๆเขารู้กันทั้งประเทศแล้วเนี่ย
เฉพาะโดยเฉพาะไอเบอรี่ป่ะคะ
อยู่ๆมีการจู่โจมเข้าทางด้านหลังครับ ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าเอาไปไปไป
ขอถ่ายรูปด้วยอะค่ะ
ปากกาใครไม่รู้
ขอบคุณนะครับ